สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมาล่าชะโดครับผม เอาไปเป็นเหยื่อตกปลากดครับ เซียนไอซ์ครับ เซียนสองครับ ส่วนนี้ก็เซียนนาครับ เซียนกบครับ กับข้าวของเราเต็มกระบะรถเลยครับ แม่บ้านใจดีครับ วันนี้เราจะมาล่าเหยื่อกันครับ ไปตีชะโด ตกชะโด รอนะครับ ตอนนี้ครับ โอ้ บ่เป็นหยังดอก ตกไปนะ สู้ๆ ครับ นี่เต็นท์ของเราครับ กางครับ กันแดด กันลม กันฝน กับเซียนนาครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตทำอุปกรณ์ก่อนนะครับ ผูกเบ็ดก่อนครับ ติดตามครับผม นี่ก็ครับ เหยื่อเราครับ ขนมปังครับ รำกับตับหมูครับ ล่อชะโดครับ ตับหมูครับ ผสมไข่ไก่ครับ อุปกรณ์ครับ โอ้โห ไม้สวยครับ ตรงนี้ สุดยอดครับ สุดยอด นี่ครับ เต็นท์เรากางไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะโยนเบ็ดไว้ข้างล่างนู้นนะครับ เราวิ่งอย่างเดียวครับ ฟังเสียงรอกลั่น กิ้งอ่ะ กิ้งอ่ะ อันนี้เราจะมาหั่นตับก่อนครับ
เอาไปกินนอกบ้านใช่ไหม
ตับหมู ตับสดๆ เลย
เจ้ามาจัดปาร์ตี้
เดี๋ยวเตรียม
เอาปาร์ตี้
อุปกรณ์เหยื่อก่อนเนี่ย
บรรยากาศ
เนี่ย สุดยอด สุดยอด เอาตับมาตกชะโด แล้วก็เอาชะโดไปตกปลากด สุดยอดเลย
กินหลายปานนั้นนะ ผงชูรสผมห่อหนึ่ง
ลงทุนมากครับ ทำเหยื่อ
ไอ้หัวมันข้างล่างร่วง
ของเงินซื้อขนม
แล้วพ่อมันเต็มเบิดเนาะในห้องน้ำเวลา
ดูนะครับ การสับตับ เอ้ย ตับ
ไอ้มะม่วงมึงเบิดแล้วบ่
เราจะมีนะ เสียดายของ เหลือเอาไปย่างกิน
มีผักบุ้งบ่ มึงลอยหาไปเอาให้
ลองดูก่อน
เอาหอยที่อยู่ เออ มีหอยอยู่นะ ไอ้มึงลอยหาหอยดิ
เดี๋ยวลอยให้ดอก
เอายาวๆ เลย ตกทิ้งเลย มันจะได้ขาวๆ
หมูย่างไก่
อ๋อ
บอกพี่โจ้เจ้าตื่นตอนไหน
ตับก็มีเด้อ ใครจะกินตับ
ตับย่าง
เออ ตับหมูย่าง
พี่ผมว่าตับสด
ตับหวานหน่อยเลย เอาซอยจุบ่
แซ่บจังตัว
เดี๋ยวนะ กบตัดเลย พอแล้ว
รถที่ต่ำมานี่นะ เออ
เราจะลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปย้อนดูหนึ่งคันก่อนนะพี่น้อง รอดูครับ
พี่นาฝั่งนั้นเอาขึ้นยัง
เอาซิมซิมซิม ลืมขนมจีนไอ้ โอ้ยเฟิร์นลืมขนมจีน
ชุดนี้ก็ไพโอเนียครับทั้งชุดครับ เราจะมาลองดูครับ เดี๋ยวเราจะเอาตรงนู้นหรือมุมนี้ เดี๋ยวจะเอามุมนี้ดีกว่า น่าจะอยู่ตรงนี้ ใส่เลยสองระวังนะ โอ้โหแสบตามากเลยพี่น้อง ไปแล้วไป ลงรอบลั่น นะครับผม อุปกรณ์ก่อน
ได้ไหมครับ ได้บ่2 โลเด้อ2 โล 2 โลไหนนะครับ
เรียบร้อย สุดยอด พอแล้ว ตอนนี้เราก็โยนเบ็ดไปแล้วคันหนึ่ง เรามามัดเพิ่มต่อครับ เดี๋ยวกินส้มตำก่อนพี่น้อง แบบอีสานอีสานนะครับ
พี่น้อง
สุดยอด อร่อยแซ่บแซ่บ
แซ่บพี่น้อง
เย้ นี่ก็ลำโพงน้อยๆของเรา เนี่ย รอปลาฟังเพลงรอปลา นั่งกินส้มตำแม่บ้านใจดีวันนี้ โอ้โหมีดถือมีดเลยวะ เฮ้ย ดึงบอกวะ
เก็บขยะ
ลากไหมโอ้นึกว่าลากตกใจหมด
อยู่ย่างไง
เดี๋ยวเราขออนุญาตมัดเบ็ดต่อกันกินข้าวได้ครับ
หายปะ
ตอนนี้เราก็ลงเบ็ดชะโดเสร็จแล้วครับ4 คันครับผม เบ็ดตกปลาชะโดกับเหยื่อตับหมูครับ ลงไว้4 คันครับ ตามตรงปลายของข้างหน้านะครับ หมายฝายบ้านใหม่ครับแต่นี้น้ำยังไม่มาครับ มาหาตกปลาชะโดเล่นครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะตกเป็น พวกรำครับ ตกปลาตะเพียนปลาขาวครับ ลองดูว่ามีตัวหรือเปล่าครับ อยู่ตรงนี้เราจะลง5 คันครับ ตกปลาตะเพียนปลาขาวครับ นี่ครับฝายบ้านใหม่ครับ ไม้สวยครับ นี่ก็กองเชียร์ครับ มารถกระบะหนึ่งคัน มาแล้วครับพี่น้อง ขาดเลยครับพี่น้อง เจอชะโดเล่นลูกปลาครับ น่าจะกัดลูกตะเพียนใส่ตะกร้อครับ ขาดเลย เสียดายมากเลย เผลอแป๊บเดียวเอง กัดคาตะกร้อเลย ขาดเลย ไอ้ที่ใส่สลิงมันไม่กัดเนาะ มันกัดเหยื่อขนมปัง เหยื่อดำ เซ็งเลย
มันกินอยู่แต่หมกปลาเดียว
เสียงอะไรวะ
ฟังไป ไม่ไม่
เอาถ่ายหน่อย มาแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มครับ โอ้โห ใสๆ ครับ ไปดูครับว่าเป็นปลาอะไรครับพี่น้อง มาแล้วครับ น่าจะเป็นตะเพียน
ขาวปากครับ
มาแล้ว เมื่อกี้ชะโดเอาไปกินขาด ผมแก้ตัว
อะไร
เอ้ย ปลาอะไรวะ
ปลาอะไรอะ
เอ้ย คือตัวน้อยแท้วะ อุ้ย ปลา
นี่
ปลาอะไรเนี่ย
ไม่ก็ใส่เนี่ยที่เขาวานเนี่ยนะ ที่แต่ตัวแต่ก่อน
ตัวน้อยครับ สุดยอด
ปลาขาวมา
พอแล้ว ตอนนี้เป็นไงครับอาจารย์
ไม่กิน
ไม่กิน ได้ตัวหนึ่งอยู่ว่าไม่กิน สายพันธุ์
กำลังมาครับผม กำลังมาเลย
กำลังมาเหรอ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
สุดยอดแล้ว
อยากนอนมา
<laughs> โอ้ อ่ะ สองโยนเลยสอง เมื่อกี้ก็ขาดไปตัวหนึ่ง ชะโดกินปลาน้อยครับ ติดเบ็ด ไปทางตะกร้อเลย ตัดเชือกขาดเลย อ่ะ สู้เขา สู้เขาครับ บึ้ย เหลือพีนาครับ เสือซุ่ม เสือซุ่มของเรา อีสนามเลย นี่
ยอดแล้ว
เดี๋ยวกันเด้อ ป่ากันเด้อ
แต้มที่สองมาแล้วครับพี่น้อง เออโห มันย้อนแบบนี้แหละ เมื่อกี้ก็ย้อนครับ บราซิลเหรอ ออกไหม สองไปแกะหน่อย เดี๋ยวปลาหลุดหรอก
ปลาขึ้นไงเถอะแล้ว
มาแล้วครับ แต้มที่สองครับ ครับกัน กันคลิป กันคลิป มาแล้วครับพี่น้อง สองแต้ม เมื่อกี้มัวแต่ย้ายเบ็ดชะโดอยู่ สุดยอด สุดยอด เฮ้ย แจ่มเลย ตัวสวยๆ ทอดกรอบ ทอดกรอบ รุ่นนี้ทอดกรอบอย่างเดียว ยี่ สุดยอด อ่ะ สองแกะด้วยนะ ตอนนี้เราก็เก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับ ปลาไม่กินครับ ได้แค่สองแต้มครับ กับอีกตัวหนึ่งขาดครับ ชะโด เดี๋ยวเราจะไปเก็บเบ็ดกันก่อนครับ เก็บของกลับบ้าน ได้เก็บขยะด้วยเด้อ บ่ ตับมันไม่คาว ปลาชะโดไม่กินเลย แต่ชะโดขึ้นเยอะอยู่
ไม่มีตัวครับ
ไม่มีตัว ขอจบคลิปก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามีโอกาสใหม่เราจะออกหมายใหม่ครับ นี่เก็บเบ็ดกลับบ้านครับ เตรียมพร้อมแล้ว ขอบคุณครับ